สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้กับช่อง Kengkla Trade นะครับจะมาวางแผนเก็งกำไรของตัว EE นะครับประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2564 ครับก่อนอื่นเลยผมขอไปสรุปเซตเพียงสั้นๆกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับเซตของเรานะครับปิดอยู่ที่ 1,643 นะครับ มาเบรกกรอบแนวต้านของเราได้เพียงเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังวนเวียนอยู่ที่กรอบประมาณ 1,643 นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาปิดแท่งแดงมาอย่างเงี้ยเป็นโมเมนตัมที่ขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแต่ก็ปิดแท่งแดงที่จะไม่สวยเท่าไหร่แต่มาสัปดาห์นี้ครับเขาปิดแท่งเขียวเล็กๆตรงนี้แล้วครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะลุ้นได้ครับว่าเขาจะไปถึงแนวต้าน 1,658 ได้โดยประมาณหรือไม่นะครับหรืออาจเกิดการไซด์เวย์ของกรอบอยู่ที่ประมาณแนวรับแนวต้าน 1,643 รอการปิดงบของไตรมาส 3 ของปีนี้กันอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนแต่ละตัวก็อาจจะมีการที่จะสวิงไล่บางตัวนะครับหรือเพราะว่าหรือลองสังเกตดีๆว่าถ้าตัวไหนงบดีๆงบออกมาแล้วกราฟเขาจะเป็นต่ออย่างเป็น ไปต่ออย่างไรนะครับเพื่อนๆลองสังเกตได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ EE มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับก็เนื่องจากด้วยที่ว่ามีนักเรียนในคลาสผมนะครับถามมาว่า EE มีลักษณะสวยได้อย่างไรมีความน่าสนใจอย่างไรสำหรับตัว EE นะครับเพราะนั้นผมก็เลยจะมาทำการบ้านให้ดูนะครับว่าวันนี้ EE มีลักษณะความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเรามาดูในกราฟ Time Frame Day ก่อนนะครับ EE ก็คือ Eternal Energy Public Company นะครับซึ่งวันนี้ตัว EE นะครับราคาปิดเขาอยู่ที่ราคา1.66 บาทนะครับและตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยมีความน่าสนใจอย่างไรเรามาดูแนวรับแนวต้านกันก่อนเลยครับผม แนวรับนะครับ แนวรับแรกของตัว EE ที่ต้องรับให้อยู่ก็คือ 1.66 ก็คือราคาปิดของวันนี้นั่นเองแนวรับถัดไปครับ 1.63 แนวรับถัดไปครับ 1. ประมาณแป๊บนึงครับ 1.60 ตรงนี้ก่อเขียน 3 ใหม่กันนะครับ 1.63 1.60 ส่วนแนวต้านของเรานะครับอยู่บริเวณข้างบนนั่นเอง แนวต้าน ตอนนี้แนวต้านของเขาที่เขาต้องผ่านให้ได้เลยครับคืออยู่ที่1บาท 1.70 1.76 และมองระยะกรอบสั้นๆไว้ 1.81 ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆครับรอบนี้ทำไมที่เกิดคำถามว่า EE มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับก็หลังจากถ้าเราไปดูในกราฟ Time Frame ใหญ่ของเขาก่อนหน้านี้นะครับ นี่เรามาดูกันก่อนเลยครับว่า EE มีความน่าสนใจอย่างไรเห็นไหมครับว่าหลังจากที่เขาเบรก เส้น EMA 200 บริเวณนี้แล้ว และเขาก็มีการจังหวะที่ขึ้นพัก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 แล้วตรงเนี้ยจะเป็นกรอบรอบใหญ่ของบริเวณจุดแท่งนี้พอดีครับเพราะนั้นการพักตัวของการที่ จังหวะเนี้ยเราจึงมีความน่าสนใจของตัว time frame day เพราะอะไรครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูถ้าขยายกลับเข้ามาดูใน time frame ใกล้ๆนะครับจะเห็นว่าตรงเนี้ยครับคือจังหวะที่เขาขึ้น พัก ขึ้นพักและกรอบย่อยๆตรงเนี้ยถ้าเขาสามารถเบรกที่ราคา 1.76 ได้นะครับก็จะกลับขึ้นไป test ที่ราคา 2 บาทกันอีก 1 รอบเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราจึงมองว่า EE มีความน่าสนใจครับเพราะนั้นเราจะมาดูกรอบแนวรับแนวต้านกันก่อนเลยถ้าผมมองว่าตอนนี้กรอบแนวรับเขาอยู่ช่วงบริเวณนี้ ตรงนี้คือกรอบแนวรับนะครับนี่กรอบแนวรับ และเป็นช่วงจังหวะที่เขาพักตัวด้วยครับเพราะว่าเราสังเกตได้ครับหลังจากที่เขาขึ้นไปเทส 1.76 ไม่ผ่านรอบแรกและเขาได้ทำการพักตัวอยู่ที่ประมาณกรอบ 1.66 ถึง 1.70 โดยประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าโอเคช่วงนี้แหละเป็นกรอบแนวรับที่ดีนะครับส่วนกรอบแนวต้านผมมองว่าถ้าเขาสามารถผ่านกรอบราคาของที่ราคา 1.76 ไปได้ผมมองว่าตรงนี้บริเวณนี้ของ 1.81 ถึงประมาณราคา 2 บาทก็จะเป็นกรอบ แนวต้าน ของกรอบราคาบนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับตัว EE นะครับผมมองว่าวางแผนค่อนข้างง่ายเลยครับ1คืออะไรมาดูกันเลยนะครับแผน กรณีที่1กรณีถ้าเขาย่อต่อนะครับย่อรอบนี้ครับผมมองว่าเขาเกิดการไซด์เวย์ ออกข้าง อยู่ที่ราคาประมาณ 1.63 ถึง 63 ถึง 1.66 ก็คือราคาปัจจุบันนั่นเองนะครับ ผมโทษที 1.63 ถึงราคา 1.70 ประมาณนี้ครับ 1.63 ถึง 1.70 เขาอาจจะสวิงพักตัวของเนี้ยช่วงนี้เป็นช่วงสั้นๆครับเพราะนั้นถ้าเขาไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดราคา 1.63 เราก็สามารถสะสม ได้ทันที สำหรับการเวลาที่เขาจังหวะย่อนะครับแต่กรณีที่2ล่ะกรณีที่เขาขึ้นต่อนะครับกรณีถ้าเขาขึ้นต่อคือเขาสามารถเบรกราคาได้ เบรกราคา 1.70 เพราะนั้นน่ะเราก็ควรเห็นไหมครับว่าเขาเคย test กันอยู่ที่ราคา 1.76 เพราะนั้นถ้าเขากำลังจะเบรก 1.70 คือหรือว่ามีสัญญาณยก low ยก high ของแท่งเขียวบริเวณนี้นี่เป็นอย่างเงี้ย ช่วงจังหวะนี้แหละครับเราสามารถสะสม ได้ทันที หรือประมาณสักประมาณว่า ก่อนเบรก 1.70 1.69 อะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถสะสม หรือว่าถ้าเพื่อนๆดูว่าสมมุติว่าจำนวน volume อย่างเงี้ยครับ ช่วงนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้มีการ เทรดกันอย่างหนาแน่นมากของ volume นะครับ เราก็สามารถที่จะแบบว่าโอเค ถ้าเพื่อนๆยังสนใจอยู่ก็โอเค อาจจะถือช่วงนี้เก็บสะสมไปก่อนได้นะครับสำหรับราคาที่ประมาณ 1.63 ถึง 1.70 นะครับ เพราะนั้นเป้าหมายของผมครับ เป้าหมายของตัว EE ก็คือมองว่ารอบนี้เขาควรเบรก ราคา 1.76 ให้ได้ก่อนถ้าเบรก 1.76 เป้าถัดไปของผมก็คือประมาณอยู่ที่ประมาณช่วงราคา 1.81 ถึงประมาณ 2 บาทนั่นเอง ว่าแล้วแต่ว่าเขาจะไปไหนนะครับ เพราะว่ากราฟเขาค่อนข้างถ้าจะเบรกขึ้นไปข้างบนได้ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเขาสามารถเบรกแนวที่ประมาณ 1.81 คือ high เดิมของบริเวณนี้ ก็คือบริเวณนี้ครับเนี่ยบริเวณนี้ได้ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ ถ้าทะลุ 1.81 ที่เป็นแนวต้านใหญ่นะครับ แต่คราวนี้ครับว่าทำไม EE ยังมีความน่าสนใจอีก เพราะว่าเห็นไหมครับว่าตอนนี้หลังจากที่เขาขึ้นและพักตัวตรงนี้เขาสร้างฐานอยู่ที่ราคา เนี่ยสร้างฐานไม่หลุดเลยครับ เขาสามารถสร้างฐานราคาได้อยู่ที่ราคา 1.63 เพราะฉะนั้นนะครับจุด cut loss ของเราอ่ะมองว่าตอนนี้ ในการที่จะเก็บสะสมเนี่ยถ้าเราสมมุติว่าเราเก็บที่ 1.66 เนี่ยแล้วเรา cut loss อยู่ที่ 1.63 อย่างเงี้ยครับก็คือ cut loss ที่ 1.63 เราจะเป็นจุดที่ได้เปรียบมากครับสำหรับในการที่สะสม EE หรือการเก็งกำไร EE รอบนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจุด cut loss จากราคาปัจจุบันนะครับเพียง 3 ช่อง แต่ว่าเป้าหมายของเราอะครับค่า RR ของเราอะสามารถถ้าทะลุ1.70 บาทถึง1.76 บาทได้อะถึง 10 ช่อง เพราะนั้นอัตราค่าส่วน RR ของเราก็จะประมาณ 3 ต่อ 1 เพราะนั้นนั่นแหละครับ EE จึงมีความน่าสนใจ และสัญญาณของ MACD เนี่ยแม้กระทั่งตรงนี้เขาอาจจะมีการลดลงอยู่บ้างนะครับ แต่เขา ยังอยู่เหนือ 0และตอนนี้เป็นจังหวะการพักตัวครับเขาก็อาจจะมีการย่อลงบ้างของตัวจังหวะ MACD นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรอจังหวะหรือว่ามีโมเมนตัมในการที่แบบว่ามีโมเมนตัม MACD ตัดขึ้นอีกแล้ว และสัญญาณ RSI มีสัญญาณการเชิดหัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งตัว EE ถึงจะเป็นการกลับตัวอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ หรือหยุดการพักตัวของช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น EE เราสามารถจะต้องเฝ้าสังเกตก็คือตัวเนี้ยผมให้แนะนำว่าให้เฝ้าสังเกตก่อน เฝ้าสังเกตในการที่เขาจะทำ รูป pattern อะไรของกราฟเทคนิคนะครับ เพราะนั้นถ้ามีจังหวะที่เขามีแท่งเขียวปิดเต็ม ยก low ยก high เราสามารถเข้าสะสมได้ในกรอบราคา 1.63 ถึง 1.70 นะครับ ก็สำหรับการบ้าน EE ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบในการทำการบ้านของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kengkla Trade ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ